แล้วพิธีกัน
ดูชอบฝนนะ
ขอฝนมาห้ามฝนอยู่ ใช่แล้วพิธีนี่คนหา
เอาเอาทำจะลอกก็ตกเลยอ่ะ
เออทำตกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวทำมือเนาะ
พนมมือพนมมือ
ปีนั้นเนาะก่อนซื้อปะปะปะเข้านี่
โอ้อันนั้นก็
ช่างเขาแพ้ไว้
บังเลยเนาะบัง
จันเรียกร้านจันโตบ่เฮว ตีกองมันได้ยินน้อยอยู่ในรถทำไมมาร้องเพลงมาเฮว จัน
กันไหน
จันนะจัน จันไทยอ่ะ
สวดเยอะๆมันมีตุลงจำได้กะคาถาขอฝนมันมีใน
ตกมาหนักๆเลย
เขาบอกหางเหลือสักสามนิ้วเอานะ
ใส่ก็
โอ้วันผูกวันนี้ก็ไปมีว่ามันเอาป่าไหล
ปลาไหลมาเรา
วันไม่เจอกันป่ามันนี่ไหลเข้าตั้งตรงปลานี่ ก่อนว่า
สปา
เป็นอาจารย์นะ
เอาไหว้พระ
พระเด้อพระเด้อ
ไหว้พระ ขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังปะเลอัตตละจิตาบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเว อภิเสเกสา โ
ทีวีเนาะ
นังอาคาปะโต ปะโม ทันติ ตังสุมังคลังสุภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโตโตจะสุเยขังธรรมมจาริสุปตาทินัง
นกยางบินแล้วฮัน
คนนกยางบินไปบ้านใหม่บุญ เนี่ยยังพร้อมเดียวกันน่ะกินพร้อมกันน่ะ วันนั้น เนี่ยยังพร้อมกันน่ะกินพร้อมกันน่ะคือนั้นไว้พร้อมเดียวกัน
เกี่ยวมาวะ เกี่ยวมาวะ เย่เย่ผมเดียว
เออเนี่ยผมเดียวกัน
วันดีเป็นวันดีพุ่นก็
เออกำเนี่ยผมเดียวกัน
มาแล้วดิ๊กยก
กิน เออให้ได้กิน
แสนห้า
เออกินเลย
ก็เป็นประเพณีขอฝนของชาวบ้านบ้านป่าลันนะคะ อ่าที่แม่สรวยเชียงรายค่ะ ก็ ขอฝนไปด้วยฝนตกไปด้วยค่ะ ก็หลังจากทำพิธีแล้วก็ กินข้าวค่ะ
มันใหญ่นี่
ได้ปะน้อยปะนานไปเลยเจ้า ไปเลยเจ้า
ขาหน้าปากมือหน่อย